การบวชครั้งนี้ บวชแล้วเรียนแล้วเมื่อลาสิกขามันจะได้เหมือนคนสุข คนสุข จะไปเป็นหัวหน้าคน จะไปเป็นเจ้าคนนายคน เขาจะไม่ติดฉินนินทาว่าร้ายเราได้ ดังนั้นการบวชมันดียังไงล่ะลูก ดีตรงที่กวีนั้นจะได้ตัด ได้เรียนรู้จริงประพฤติจริงปฏิบัติจริง เอาสัจธรรมความเป็นจริงในโลกนี้กลับไปบอกพ่อบอกแม่ปู่ย่าตายายของเธอ หลวงปู่สำรวย คุณย่าประทุม คุณตาบุญฤทธิ์ คุณยายลำพึง คุณลุงกมุตนัดดา คุณพ่อวิโรจน์คุณแม่พัชรี บุคคลเหล่านี้ท่านจะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการกระทำของตัวกวีเองด้วย และกวีจงรู้ไว้นะลูกว่าการบวชคน เมื่อลูกหลานเป็นพระ แม่คนนี้จะได้เป็นแม่พระ พ่อคนนี้จะได้เป็นพ่อพระ เหมือนยกระดับความสำคัญในชีวิตของพวกท่านได้สูงขึ้น และที่สำคัญเธอจะได้นำปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติของเธอทั้งหลายทั้งปวงที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้ใกล้ชิดกับพระศาสนาและได้เป็นญาติกับองค์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กวีจำไว้นะการบวชของเธอ บุญนั้นอานิสงส์ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับเธอได้สร้างโบสถ์หนึ่งหลัง เทียบเท่ากับเธอได้เป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งครั้ง เทียบเท่ากับเธอได้ฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถา เทียบเท่ากับบุญที่เธอนั้นได้ทำสังคายนาหรือคือการรวบรวมร้อยกองเอาคำสั่งคำสอนได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระดองบ้านพี่อยู่ฝั่งคดีเอาหัวจะมาตรงกันน้ำตามกันในกันทุกทีถึงมามาสิคำของรักกันและกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไก่โฟนพี่ก็ไปปันพี่จะว่ายน้ำไปมองหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ เอ้าหุย หุย หุยเล่หุย
พ่อนาคเอ๋ยบารมี ของพ่อ จึงได้สั่งสมไว้ดีแล้วน้ำจิตของเจ้าจะได้ผ่องแผ้ว ยินดีนักพระไตรรักจึงก่อเกิดเจ้า จึงได้เห็นนเพศนครวาสนไม่ประเสริฐแสนเทเวศการบรรพชานี้แหละ อันว่าชีวิตคนเรา เมื่อเกิดมาแล้วอายุไม่ถึงร้อยต่างลดน้อยถอยรับกับเดิมแดน สุดท้ายพวกเรานั้นก็ทิ้งแต่เพียงซากศพไว้ถมพื้นปฐพีนี้ เขาถึงสอนเราเอาไว้ว่า อยู่ในที่ที่ดี กวีนั้นจะดีแน่ๆแต่ถ้าวันหนึ่งเธอนั้นต้องพลัดพรากไปอยู่ในสถานที่แย่ ตัวเราก็ยังยึดถือดีได้ ต่อให้อยู่ในสถานที่แย่ แต่ตัวเรานั้นก็ยังดีก็มีอยู่ถมไป กวีเอ้ย เองจะอยู่ที่ไหนก็ดีได้ เพียงแค่กวีนั้นมีคำว่าไฟดี ฉะนั้นชีวิตของคน อยู่กันไม่ถึงร้อยปีหรอกลูก เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามวัฏฏะสงสารของชีวิต ดังนั้นยี่สิบกว่าปีที่กวีเติบโตมาใช้ชีวิต พระอาจารย์ก็มิสามารถจะล่วงรู้ในการประพฤติการปฏิบัติการทำตัว ว่ากวีนั้นผ่านแดดผ่านฝนผ่านลมผ่านหนาวมามากน้อยขนาดไหน แต่กวีจงรู้เอาไว้นะลูก ระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่มันผ่านพ้นมานั่นคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต มันจะเป็นครูที่สอนเราได้ดียิ่งกว่าใคร มันจะเป็นแบบอย่าง และเป็นของเตือนใจของเราได้ดียิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนกล่าวถึง แม้แต่คำพูดของพระอาจารย์ เองก็อย่ารีบพึ่งเชื่อ ต้องใช้จิตใช้ใจประสบการณ์ตัวเองนั้น ค่อยๆคิดค่อยๆประพฤติการปฏิบัติ อย่างวันนี้เธอนั้นจะถือการบวช บวชคืออะไรล่ะลูก บวชก็คือบ่ม บวชกันเพื่อละเพื่อตัดเพื่องดเพื่อเว้นออกห่างซึ่งอาสวะกิเลส
ผมนะครับในฐานะ หนึ่งในเจ้าภาพจัดงานนะครับก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันนะครับอย่าเมามากนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นมาส่งนาคเข้าโบสถ์ไม่ไหวก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอบคุณครอบครัวแล้วก็ ขอบคุณญาติพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านเพื่อนๆโดยเฉพาะครูดัตนะคะที่จัดงานนี้ให้ได้สวยงามแล้วก็ perfect มาก ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อุตส่าห์เสียเวลามาร่วมงานนะครับ ก็ ขอบคุณทั้งเพื่อนแม่นะครับที่มาร่วมงานแล้วก็ช่วยจัดงานนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณญาติพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดนะครับและก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่มาเสียเสียสละเวลามาจากเชียงใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
หักคอยแทงหักคอยแทงมาบอก เธอจากไปออกลอยลมมันหงจะมองเวกตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ในเกินเวกกว่าเดินเร็วก็กาเด้งกว่าเดินจะลืมไม่เด้งก็มองแทงทำเพลงตีสองไปยกลงสบายกินทำไมไม่คุณบอกไปยกลงได้เด่นอเส้นเด็กเอามาคนออกดวงว่าคำนังนางหลังวันเดียวมาเที่ยงก่อนนัดเดียวพอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทง เฮ้ย คนคงเลี้ยงลงสั่งสรรค์บ้านฉันเขาเรียกไอ้เด็กจนรายแค่ตายน้องเด้งขอบนหกบนมองแทงแป้งแป้งตัวเด้งฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเด้งฮักฮักคอฮักคอไอเด้งวอนในเธอกลับมาไอ้โนมานาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใวันนี้มีดอเตละมีแสงเวงมองตาจะไม่วังเวงคนตายต้องช่วยกันเองจอแพงถั่วแดงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเทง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  เฮ้ย เจ้า เธอจะไม่ยกลงในน้ำมันนุ่งว่าจะวังเอตอนนี้เธอจะไปเพียววันไว้เด็กเอก็เดินเรื่องของการเองก็เดินจะลืมไม่แดงก็มองแทงกับเพลงปีซอไปยกลงให้สบายแกจนไม่คุณพอไปยกลงได้เดียนออกเสด็จเข้ามาเป็นออลูกหลักแล้วมันนั่งนางหลังวันที่มันชีก่อนนั่นเดี๋ยวขอฮักขอไอเทงฮักฮักขอฮักขอไอเทงฮักฮักขอฮักขอไอเทง เชี่ย เฮ้ย เชี่ย คนคงเรียกลงสาสารบ้านฉันเขาเรียกกันเทจนรายแก่ใต้น้องแนงขอบนทบนมองแทงปังปังตัวเทงฮักขอฮักฮักขอฮักขอไอเทงฮักฮักขอฮักขอไอเทงวอนให้เธอกลับมาไอ้น้องบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมื่อฟังตายวันนี้มีดนตรีและมีสองเพลงมองตายจะไม่ว่างไว้คนตายต้องช่วยกันเองจะเพลงตัวเทงฮักขอฮักฮักขอฮักขอไอเทงฮักฮักขอฮักขอไอเทงฮักฮักขอฮักขอไอเทงฮักฮัก
การที่ เธอจะประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงสั่งสอนนั้นได้นั้น พระบูรพาจารย์ท่านให้สอนกรรมฐานเบื้องต้นอันเป็นเครื่องป้องกันจิตใจของเราเพราะว่าจิตใจของเรานั้นวันหนึ่งหนึ่งก็คิดไปทั้งในเรื่องที่เป็นบุญกุศลและเป็นบาปอกุศลถ้าคิดไปในเรื่องที่เป็นบาปอกุศลจะได้นำกรรมฐานนี้มาพิจารณาให้เห็นลึกซึ้งถึงความเป็นไปเป็นจริงต่อไปจะได้สอนกรรมฐานเบื้องต้นให้เธอทั้งสองนั้น รับเรียนว่าไปตามโดยลำดับทั้งอนุโลมและปฏิโลมว่าตามเนาะเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ทันโจ
ตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ขอเธอนั้นจงศึกษาให้รู้ความหมายว่าเกสาคือผมทั้งหลายนะขาคือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตะโจคือหนังสิ่งเหล่านี้ให้พิจารณาเป็นสิ่งปฏิกูลต่อไปให้เธอทั้งสองว่ากรรมฐานเบื้องต้นนี้ไปเองโดยลำดับทั้งอนุโลมและปฏิโลม
เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโด
นัตถิภันเต
มานุโสสิ
นัตถิภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
อุจิโสสิ
อามะภันเต
อนาโนสิ
อามะภันเต
นาจิราชปโต
อามะภันเต
จาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณวิสติวโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณันเตปัตติวะหัง